เอาเป็นว่าเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยดีกว่า
เป็นทางการอ่ะผมรบกวนคุณปาล์มครับ
ใช่ครับผมเพราะคุณนะตอนนี้คุณคุณจะไปสั่งขี้มูกก่อนนะฮะตอนนี้
นะฮะ <laughs> เออตอนนี้โอเคอยู่ตอนนี้โอเคอยู่เออครับ
ตอนนี้โอเคอยู่นะครับผมอย่างที่เราบอกกันครับทุกวันพุธเราจะมีชาวเน็ตนะครับและชาวเน็ตเนี่ยก็จะมาร่วมพูดคุยนะครับในประเด็นข่าวของเราทั้งหมดและไม่ได้มาแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งแต่จะมาร่วมพูดคุยตลอดทั้งรายการนะครับ
เออ
ชาวเน็ตของเราวันนี้นะครับสร้างความขัดแย้งนะฮะให้กับสังคมเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วเราก็สร้างความขัดแย้งที่เรายังหาคำตอบณตอนนี้ไม่ได้ด้วยนะครับผมว่าต่อไปในภายภาคหน้าหลังจากนี้แดงกับเขียวจะมีสิทธิ์ดีกันไหมนะครับผมชาวเน็ตของเราครับคุณจ๋ายไททศมิ
ฮะ <laughs> เออ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจ๋ายโอ้โห
ตร สวัสดีครับ
ตายแล้ว
โอ้โห
แหม่ คือ อันนี้เขาคือเป็นความฝันของเราอย่างหนึ่งนะ
ใช่
ที่จะมีศิลปินเนี่ย
ใช่
มานั่งอยู่ในสตูดิโอกับเรา
ใช่
แล้วก็วันนี้เนี่ยคุณจ๋ายเนี่ยก็ทำให้ฝันของพวกเราเป็นจริงแล้ว
ครับ ครับ
ยินดี
นะครับ
ผม
ครับพี่
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
เป็นแฟนรายการครับ
เอ้ยยังไงเนี่ยเออ
โอ้ย
แฟนรายการครับ
เห็นเห็นเมื่อเอ่อตอนที่เราเจอกันก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าคุณจ๋ายเนี่ยก็ติดตามรายการหรือว่าติดตามข่าวสารด้วยเป็น
ผมสนับสนุนด้วยครับ
อุ้ย
supporter ด้วย
ใช่ครับผม supporter ด้วยครับ
โอ้โหคุณจ๋าย
ขอบคุณครับ
คุณจ๋ายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
คือเวลาเวลาขับรถเนี่ยปกติคนจะฟังเพลงแต่ผมไม่ค่อยชอบฟังเพลงผมก็
ครับ ครับ
จะเปิด SpokeDark
ครับผม
อ่าโอ้โหนี่
เปิดฟังข่าวฟังอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณเป็นนักร้องนะฮะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วคุณบอกว่าเออปกติ
มันทำงานกับเพลงเยอะไงพี่
อ๋อเยอะแล้วก็แบบว่าลองฟังอย่างอื่นด้วยโอ้แล้วแล้วเอ่อติดตามเราเนี่ยส่วนใหญ่สนใจข่าวแบบว่าในในในด้านไหนเป็นพิเศษคือแบบว่าเอาโอเค
อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วโอ้โห ฮะ
SpokeDark ก็ทำคลิปความรู้ใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นแบบเจาะข่าวตื้นหรือว่า
อ่า
Daily Topics อะไรแบบเนี้ยเออคุณจ๋ายจะดู
ผมเริ่มผมเริ่มจากเจาะข่าวตื้นก่อน
อ่าครับ
เริ่มจากเจาะข่าวตื้นก่อน
คือตามตามมานานมากแล้วก่อนทำวงด้วยซ้ำตอนนั้น
โอ้ยครับผม ก่อนทำวงด้วยโอ้
ครับ
ใช่ครับ
โหครับผมแล้วแล้วเอ่อช่วงเริ่มจากเจาะข่าวตื้นแล้วแล้วได้มีโอกาสอย่างเอ่อคลิปความรู้หรือว่า
ผม
Daily Topics เนี่ยได้มีโอกาสติดตามบ้างไหมครับ
ตามครับตาม
อ่
ครับ
ตามครับ
าครับผม
ผม
ก็จะเปิดฟังวนไปเรื่อยๆตาม
อ่า
ทุกคลิปเลยครับพี่
โอ้ยขอบคุณ
โอ้โห
รายการนี้
ขอบพระ
มากครับ
รายการนี้ก็ดูทุกคลิปเลยครับ
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
โอ้ยขอบพระคุณมากๆ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องเอ่อยกเครดิตให้กับครูทอมด้วย
ฮะ ใช่
นะฮะเพราะครูทอมเนี่ยก็หิ้วมาให้เลย
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดี
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับพี่
มากครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่คุณจ๋ายให้เกียรติมาเป็นชาวเน็ตของเรา
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับพี่
ครับ
รอมานานมากๆแล้ว
ใช่เออนะครับคือเราก็ได้ได้ได้ทราบจากครูทอม
นะครับผม ครับ
มาเหมือนกันแหละว่าคุณจ๋ายก็เหมือนแบบให้ความสำคัญหรือว่าติดตามข่าวสารบ้านเมืองหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมแล้วก็นำเสนอผ่านงานศิลปะก็คืองานเพลงของคุณจ๋ายด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆก็ได้พอจะทราบมาบ้างว่าเหมือนจะติดตามพวกเราด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับผม อ่า
นะครับแต่ว่าคือวันนี้แหละนะครับคือวันที่เราก็จะได้มาคุยกันแบบยาวๆนะครับแล้วก็ได้เจอกันสักที
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับส่วนใหญ่จะเจอกันแบบแวบๆแวบๆมากกว่านะครับ
ครับใช่ครับ
ฮะ
ชาวเน็ตของเราไม่ต้องกังวลนะครับนะเป็นช่วงสบายๆ
ครับ
ใช่ครับ
เพราะอยากฟังความเห็น
อยากฟังความเห็น
แต่ว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยแบบโอ้โห
<laughs> ได้ดูได้ดูเทปล่าสุดเปล่าของ
<laughs>
พี่อาร์ตอาร์ต
คุณ อาคุณอาร์ตตั้ง
พี่อาร์ต
นะ
ฮกกี
ใช่ครับ
ดูครับดูฮะ
เป็นไงเห็นไหมล่ะ ระดับคุณอาร์ตยังสบายๆระดับคุณจ๋ายเนี่ยยิ่งต้องชิวๆแล้วอย่างเงี้ย
คุณจ๋ายนี่สบายเลย
เออ
งั้นเราเริ่มต้นคุยกันประเด็นที่สบายๆก่อนดีกว่าก่อนที่จะเข้าข่าวก็คือเมื่อวันที่
อ่ะครับผม
ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา คุณจ๋ายเพิ่งไปเหมือนจัดคอนเสิร์ต
เออ เออ
ครับผม
เป็นคอนเสิร์ตปิดอัลบั้มหรือว่าอะไรยังไงฮะ
ใช่
คอนเสิร์ตปิดอัลบั้มครับ
อืม ครับผม
ครับผมไปจัดที่ไหนมานะฮะ
ก็คือ ก็คือมันมีโปรเจกต์ที่ต้องปิดอัลบั้มนี่แหละครับแล้ว
ครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราอยากไปเล่นที่คลองเตย
ฮะ
อืมอืม
ครับ
ทำไมจึงเลือกเป็นที่คลองเตยอ่ะ
เพราะว่าผมอะรู้สึกว่า ผมไม่ใช่เพื่อชีวิตแท้อะ
อ้าว
แท้ในเชิง character อะพี่คือ
เออ เออ
ผมไม่ใช่แบบคนลำบากคนจนทำเพื่อคนจน
อ๋อ เออ
อ๋อ
อะไรเงี้ยผมไม่ใช่อย่างนั้นนะผมเป็นแบบ
ๆๆๆๆอ๋ออืมๆๆๆเออ
เรามีการศึกษาเรามีโอกาสที่ดีเราอะไรเงี้ย
อาๆๆ
แล้วเรา
ครับ
ๆคือในชีวิตเราที่ผ่านมาเราก็ถือว่าได้รับเอ่อเหมือนแบบเข้าถึงโอกาสต่างๆได้ได้ได้มากพอสมควรอาโอเค
รู้สึกว่า ใช่ครับ มากกว่าคนอื่นมากกว่าคนอื่น
ฮะฮะ
เออ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะเอาชีวิตของคนอื่นอ่ะมาเขียนสะท้อนผ่านบทเพลงอ่ะเยอะมากเลยแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
ครับ
แล้ว หลายครั้งที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะเราก็จะรู้ว่ากลุ่มแฟนเพลงที่มา
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มที่เขามีตังค์ที่จะซื้อบัตรหรือมีตังค์ที่ที่จะแบบ
อืม อาๆๆๆมีกำลังทรัพย์อืม
ครับ
ใช่ครับมันก็เลยแบบเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนติดใจบางอย่างคือผมอยากไปเล่นให้เขาอ่ะ
อืม
ฮะ
ไม่ใช่ไปทำบุญนะฮะ
เออๆๆๆเออๆๆ
ฮะ
มันไม่ได้เรียกว่าการทำบุญว่าผมอยากไปแบบ อยากไปเล่นให้เขาฟังอ่ะ
อืม
ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาอยากฟังหรือเปล่านะ
อืม อืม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 แต่แต่อยากยก
<laughs> น่าจะอยากแหละครับ ฮะ
สิ่งเหล่านี้ไปมอบให้เขา
แล้วอยากไปบอกเขาอยากไป
เออ
ฮะ
บอกเขาว่าเออประเทศนี้สังคมนี้มันอาจจะแย่มากความเหลื่อมล้ำสูงมากแต่ว่า
ครับผม อืม
คุณอย่าแบบอย่าดูถูกตัวเองนะอย่ายอมแพ้
อืม อืมอืม
ฮะ
คือผมเห็นใจมากๆเลยแ
ครับ
อืมอืม
ต่ก็อยากเป็นกำลังใจด้วยว่าแบบ
อืม
อย่าแบบอย่ายอมแพ้นะ
ครับ
อืม
ทำทุกวิถีทางอ่ะ
ฮะ
อืมอืม
ที่ที่มันจะรอดให้ได้อ่ะ
อืมอืม
ครับ
อะไรเงี้ยแค่อยากไปเจอเขาอยาก
อืม
ฮะ
ไปเล่นดนตรีให้เขาฟัง
ครับผม
ครับ แล้วบรรยากาศโดยรวมเป็นไงบ้างฮะสำหรับวันนั้น
น่ารักมากครับ
ฮะ
อืม
คือตอนแรกทีมงานก็เป็นกังวลกันทีมทีมผู้จัดก็เป็นกังวลกันว่ากลัวมีปัญหาเรื่องตีกัน
ครับ
อ้าวเหรอ
อ๋
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
อ
เพราะว่ามีกลิ่นว่าแบบเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าวัยรุ่นข้างนอกมาเขาอาจจะมีปัญหาได้นะมีเรื่องอะไรเงี้ย
เออๆๆๆๆอืม
ต่างถิ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับเรา
อะฮะ
อืมๆๆๆ
ก็เลยอ่ามีช่วงหนึ่งไปกับพี่อิด
อา
ก็
ครับ
ครับผม
เลยไปไปเดินไปเดินรอบๆคลองเตยอย่างเงี้ยไปเจอน้องๆวัยรุ่นต่างๆเราก็บอกเขาว่าเอ้ยวันเนี้ยเราขอนะเพราะว่าถ้างานวันเนี้ยมันผ่านไปได้ด้วยดีภาพมันดีผมอยากให้มีศิลปินหรือว่ากิจกรรมอีกมากมายที่
อืม อืม ครับ ตามมาอีก
ตามมาลงลงตรงเนี้ยเพราะว่าเขา
อืม ครับผม
ผมอยากให้เขามีโอกาสที่จะได้รับวัฒนธรรมใหม่ๆ
ฮะ
อืมอืม
หรือว่าได้เสพงานศิลปะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันจะช่วยมากๆเพราะว่าเด็กเยาวชนตรงนั้นน่ะเยอะมากนะฮะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ฮะ
รู้สึกว่าล่าสุดเขาบอกอัปเดตอะคนทั้งหมดอะน่าจะเป็นแสนนะฮะใน
อื้อฮือ
โอ้
ชุมชนนะฮะเป็นแสนเลยครับ
สุดยอด
เยอะมาก
คุณอิฐก็คือคุณอิสระฮาตะ
ใช่ครับ
เออตอนนั้นเราก็มีโอกาสได้เหมือนเอาง่ายๆคล้ายๆไปลงพื้นที่อ่ะ
ครับ
อืม
เออไปลงพื้นที่แล้วก็ไปเจอคนในพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วมันก็สำคัญจริงๆนะก็คือเด็กเนี่ยซึ่งมีจำนวนเยอะมากเนี่ย
ใช่ครับ
เขาอะต้องการแรงบันดาลใจไง
เดี๋ยวมีโปรเจ
อืม
เนาะ
กต์ต่อด้วยพี่เพราะว่า ผมอะรู้สึกว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกแค่อีเวนต์เดียวอะมันมันทำอะไรไม่ได้หรอก
เออๆๆๆอะฮะๆ
ก็มีการปรึกษากับพี่อิดกับคุณด้วย
อืมเออ
ครับ
ว่าจะหาวิธีไหนดี
ครับผม อืม
แล้วผมมารู้สึกว่า ตั้งแต่โฟคิงหรืออะไรเงี้ยพอวงเริ่มดังอะเรา
ครับ
ครับ
เริ่มเราเริ่มสัมผัสแฟนเพลงได้น้อยลงหมายถึงว่า
ครับ
จุดเชื่อมกันนะฮะ
เออๆ
ครับ
คือมันห่างมาก
เข้าใจอา
เออๆๆ
เราจะบอกให้เขามาทำตามแบบเราอ่ะมันยากมันเป็นไปไม่ได้มันคือมันไกลกันมากแล้วอ่ะ
อะ
เออๆๆ
เขาไม่เห็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ
เราก็เลยมีโปรเจกต์ว่าเฮ้ยผมอยากเอาน้องๆจากชุมชนน่ะเข้ามาฝึกงานในวง
อ๋
อา
มาเป็น technician
อ อืม
ครับ
มาเป็น sound engineer มาเป็นทีมงานเลยแล้วก็จ่ายเงินเดือนเขาเลย
อา
ให้เขามาเรียนรู้ให้เขาได้ประสบการณ์เพื่อเขาจะได้อะไรกลับไป
ครับ
ซึ่งเด็กๆเหล่านี้แหละ ที่จะโตขึ้นมาเป็นไอดอลของเพื่อนเขา
อ
เออ
โดยที่ไม่ต้องเอาผมเป็นไอดอล
า
เพราะว่ามันไกลเกิน
เออๆ
ดังนั้น
อา
อืมๆๆ
เอาเพื่อนเองเนี่ยแหละ เอาพี่เอง เอารุ่นน้องเองเนี่ยที่เข้ามาทำงานเนี่ย
เออ เข้ามาในสายวงตรีเอ่อดในสายดการดนตรีและ
อา
ใช่ครับคือ
เอ่อเทคนิเอ่อ technical ต่างๆก็สามารถทำได้ด้วย
ใช่ครับ
เหมือนเอาคนใน
นั่นแหละ
อืม
ชุมชนคนอื่นที่คนอื่นเขาสัมผัสได้ว่าเหมือน
สัมผัสได้
คนเหล่านี้มีอยู่จริงใช้คำนี้แล้วกันอา
อืมตามได้นะ คุณคุณทำตามได้เลยเนี่ย
อืมๆ
อา
คือมันไม่ไกลมาก มันไม่ มันไม่เหนือจริงเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา
อะไรอย่างเงี้ย
แรงบันดาลใจโคตรสำคัญครับ
ก็คือ
สำคัญมาก
สำคัญมาก
เราสร้างไอดอลดีกว่าการ
เออ
ครับผม
ที่เราแบบไปเป็นไอดอลเองอะไรเงี้ย
เออ
เออๆแต่ผมอืมครับ
ผมผมถามอันนี้นิดหนึ่งผมอยากรู้ เพราะเมื่อกี้น่าสนใจมาก ประเด็นเหมือนแบบพอ พอเราเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นพอเราเริ่มดังมากขึ้น
ครับ
แล้วระยะห่างของเรา
ครับ
กับคนที่เสพดนตรีเราเนี่ย
ครับ
มันจะไกลกันออกไปมากขึ้น
ใช่ครับ
อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับมันคือ
เออ
มันคือยังไงครับ?
มันเป็นในเชิง ความรู้สึก คือ เหมือนเขาดูเราผ่านสื่อ
อืม
ครับ
แล้วแล้วเวลาชื่อเสียงพอมันดังมากในโลกโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
มันจะสร้างแบบ mindset ความจำของของคนหรือแฟนเพลงอะ
อืม อืมอือฮึ
ครับ
แล้วเวลาเขา treat เรากลับมา เราจะรู้เลยว่าเขา treat เรายังไง
เออ
คือทุกครั้งที่หลาย ๆ คน treat อะ
treat แบบมีระยะไหมเอออือฮึเออ
อ๋ออา
พี่จะรู้สึกเลยว่าอย่างเงี้ย แล้ว
เออ
เออๆๆๆ
ความรู้สึกเราคือ เอ้ย กูไม่อยาก กูไม่อยากเป็นลูกโป่งอ่ะกูอยากตีนติดพื้นอ่ะ
เออๆๆๆเออๆๆๆ
อา
ผมหาจุด balance ตรงนี้ยากมากเลยช่วงแรกเพราะว่าเราพยายามตีนติดพื้น
อื มๆๆ
เขางงเลยนะ
เออ
คือถ้าพี่ทำตัวแบบ เฮ้ย อะไร มึงไม่ต้องให้เกียรติกูขนาดนี้
เออ
เขาจะงง
ไม่ชิน
เออแบบว่าเฮ้ยอะไร
เขาจะเออ ขอลายเซ็นนะครับผมชอบพี่มากเลยคือเขาต้องการแค่นี้
เออเออ อืม
อ
อืม
เขาต้องการแค่พี่จอนผมชอบพี่มากเลย
า ครับ
อืมๆๆ
พี่คือไอดอลของผม ถ้าพี่บอกว่า
อืม
เฮ้ย ไม่ต้องเอาเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาจะงง
อืม เอออือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็เลย
คือจริงๆเราเป็นเพื่อนกันยังได้เลยเออ
ใช่เลยใช่
อือ ๆ ๆ
เรา
ใช่ๆๆ
เราก็เลยเอ้ยปรับตัวเราก็เลยรู้สึกว่า บางทีอ่ะถ้าเขาต้องการแค่นั้นน่ะ
ครับ
แล้วมันเป็นความสุขของเขา แล้วมัน
ครับ
มันทำให้ชีวิตเขามันดีขึ้นเขามีกำลังใจอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
โอเคเราก็จะทำเรา
อืม
โอเค
ทำให้
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าการที่แบบ
โอเค
เป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำตามอ่ะมันเริ่มยากขึ้นแล้วพี่
อืมอืม
ครับ
ยากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ
โอเค
อืมอืมแต่ผมชอบตรงที่เอ่อคุณจ๋ายพูดเมื่อกี้นะก็คือว่าเออแบบอ่าแน่นอนเราได้มีโอกาสเหมือนแบบสะท้อนเรื่องราว
อืม
ของคนในในบ้านในเมืองเราออกมาผ่านงานเพลงอ่ะ
อืม
เห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ใช่ไหมครับแต่ว่าผมว่าอีก
ครับ
part หนึ่งที่มันชัดมากๆก็คือไอ้สิ่งที่เขาทำออกมาเป็นงานเพลงอ่ะ
ครับ
คือมันเป็นการลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยไง
ใช่ใช่
เนอะเออนะครับฉะนั้นก็คือแบบใช่เออคุณ Paradox บอกว่าพี่จ๋ายนี่ energy ดีมาก
ใช่ครับผม
เออนะครับอันนี้สำคัญนะเออนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนคล้ายๆเป็นการเติมพลัง
ใช่
ให้กับคนที่ได้เสพงานของพวกเราด้วยแหละนะครับผม
เขา energy ดีเขานักเลงเก่าไงครับอ๋อไม่ใช่นั่นชื่อเพลง
เออเดี๋ยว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 เออแล้วอันนั้นก็นะบทบาทในหนังอะไรอย่างงี้ด้วยเออ
ชื่อเพลงนั่นชื่อเพลง อ๋อบิลลี่บิลลี่
นะครับคุณโต้คุณโต้งถามว่าเฮ้ยอันนี้
นี่
SpokeDark Talk ป่ะเนี่ยเออครับผม
เอออ๋อ นี่ก่อนคุณจ๋ายเข้ามามีคนพิมพ์เข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าอินเว้ยอย่างเงี้ยนะครับเยอะแยะมากมายเลยผมก็เลยถามกลับไปว่าอินเรื่องอะไรอะครับโทษที
ฮะ
<laughs> สงสัยสงสัย ครับ
นี่บอกว่าชอบเพลงยุติธรรมของไททศมากเลยครับอ่านะครับ
โอ้โฮหลายเพลงมากผมชอบเพลงไอ้สองมากเลยนะ
ไอ้สองไอ้สอง
ของไททศชอบมากๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เจอน้องที่เล่น
ครับผม
เอ็ม วี อะครับ
เออ
อ่ะ
ฝากไปชมด้วยว่าน้องเล่นเก่งมาก
โอ
ชอบมาก
เก่ง้ มาก
เออ
ชอบมากธรรมชาติมาก
ๆเก่งจริงๆใช่ครับใช่ครับ
แล้วคือดดีใจนะที่ที่เหมือนแบบสามารถทำให้แนวเพลงนี้เนี่ยมันแบบมันเขาเรียกอะไรไม่ได้รู้สึกห่างไกลอ่ะ
ใช่
ไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนแบบเฮ้ยมันต้องเป็นคนอีกช่วงวัยหรือเปล่าหรือมันต้องเป็นคนแบบอีกกลุ่มอาชีพหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่คือจริงๆแล้วกลับกลายเป็นว่าไททศมิตรนี่ทำให้รู้สึกแบบคือเราอยู่ใกล้ชิดกับแนวเพลงแบบนี้ได้แบบ
ใช่ ใช่ เออ
สบายๆอ่ะ
คุณจ๋ายครับคุณจ๋ายเหมาะกับรายการ Spoke Dark Talk มากนะครับ
เออ
อันนี้ก็ขอเชิญไว้รั่วๆก่อนเลยได้ไหมครับ
ไว้ไว้แบบล่วงหน้าก่อนไว้แบบล่วงหน้าก่อนไว้แบบล่วงหน้าก่อนนะครับ
<laughs> เชิญไว้ล่วงหน้าก่อนเลย อ๋อ